Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมวู้ฮู้ก็กลับเข้ามาแล้วในช่วงเวลาเย็นๆมืดๆค่ำๆแห่งนี้นะผม <laughs> จริงๆยังไม่มืดเท่าไหร่หรอกแต่แถวบ้านผมเริ่มจะมืดแล้วนะผมเพราะว่าอ่าฝนฟ้ากำลังจะคะนองจัดๆแล้วทีเดียว <laughs> เรียกว่าต้องเล่นหลีกฟ้าหลีกฝนกันเลยทีเดียวอ่ะมาก็กลับเข้ามากันแล้วนะก็ตอนนี้แถวบ้านผมก็มี <laughs> บอสซิโนเซราทอปนะผมเป็นเลเวลสิบสี่นะซึ่งผมจะเข้าไปตีในไม่ช้านี้นะผมเพราะว่าอยากได้ ดี เอ็น เอ มันจะจัดเอาไว้ไปไฮบริดนะผมแล้วก็เจ้านกนะครับผมอ่าโพเร็กซ์นะผมโอ้โหแข็งแกร่งมากพูดเลยได้เบ็ดเขียวได้ตำนานเลยทีเดียว อ่ะก็มีเรื่องอะไรจะพูดก่อนที่จะแนะนำไดโนเสาร์ก็แล้วกันนะผมเพราะว่าอ่าคลิปเมื่อสองวันก่อนมั้งคลิปไม่ใช่คลิปล่าสุดหรอกแต่เมื่อสองวันก่อนนะผมเป็นคลิปอ่ากงโกไม่ใช่กงโก <laughs> นันดาโกดันดาซูคัสนะผมผมจะเรียกดันดาโกตลอดเลยเพราะว่าผมติดอา Jurassic World The Game นะผม <laughs> เพราะใช้บ่อยเหลือเกินอ่าดันดาซูคัสนะผมก็พุ่งทะลุเกินสี่ร้อยวิวไปแล้วนะผมก็จะห้าร้อยวิวแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยจริงๆที่ให้การสนับสนุนเกมนี้นะผมเรียกว่าดีใจจะจัดเลยแล้วก็ตามสัญญาที่ให้ไว้นะผมผมจะบอกสูตรให้นะผมว่าทำยังไงถึงจะมีเสาเยอะแยะไปหมดเลยนะผมแล้วก็มีไดโนเสาร์ให้เราจับมากมายบอสออกมาแน่นอนรับประกันนะผม <laughs> เรียกว่าออกมาใกล้ ชิดใกล้กันเลยทีเดียวเป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วก็ไม่ต้องลงโปรแกรม ไม่ต้องใช้ mod ใดๆให้เสี่ยงกับการที่แบบว่าแล้วก็ไม่ได้เกณฑ์การโกงเกมที่จะทำให้เราโดนแบน ไอ ดี ด้วยนะครับผมแต่ว่าก่อนจะบอกกันก็เอาไว้บอกท้ายคลิปกันแล้วกัน <laughs> วันนี้ดูความสนุกของเราก่อนละกันเพราะผมเข้ามาแล้วนะผมอ่ะก็จะแนะนำไดโนเสาร์สักตัวก็แล้วกันนะผมตัวที่ผมจะแนะนำก็นี่ไงผมเล็งไว้แล้วนะครับผมก็เลยเปิดขึ้นมาหน้านี้ก็เจอใกล้เคียงตัวมันเลยนะผมนี่ตัวนี้ละกัน <laughs> กงโกนอปนะครับผมนี่โคตรเท่ <laughs> ก็เป็นหมาน้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมน่าจะเป็นหมาน้ำแหละน่าจะอยู่ใกล้ๆน้ำนะไอ้พวกกองโกนอปกองโกสุคัตเลยนะ <laughs> โอเคหน้าตามันก็จะแบบว่าเหมือนหมานั่นแหละแต่ว่ามีเขี้ยวที่ยาวมากเลยนะผมแล้วก็อีกอย่างอ่ะหน้ารูๆ <laughs> หน้ารูๆหัวรูๆมัน มันจะว่าเหมือนเสือมันก็เหมือนเหมือนกันนะถ้าพูดถึงนะผมแล้วหางก็ไม่ยาวนะผมหางสั้นนะผมแต่ว่าดูจากหุ่นทรงแล้วน่าจะมีความเร็วแล้วก็พละกำลังที่แข็งแกร่งมากเลยนะผมตอนนี้ผมก็มีเลเวลแปดนะมีเลือดอยู่ หนึ่งพันสามร้อยแปด นะพลังโจมตี สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะผมความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก็เป็นระดับที่แบบว่าไม่ช้าเลยนะผมแต่ว่าถามว่าเร็วจัดไหม อ่าระดับสามอ่า หนึ่งร้อยสามสิบ นี่ก็อยู่ในจัดอยู่ เร็วพูดถึงเร็วในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เร็วมากหรือเร็วที่สุดนะผมอ่ะก็ดูค่า skill ของมันหน่อยก็แล้วกันนะผม skill แรกของมันนี่ก็คือการลด damage ของฝั่งตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นเวลาหนึ่ง turn นะโจมตี สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะผม skill ที่สองก็เป็นการฟื้นสถานะตัวเองนะครับผมไม่ว่าโดนอะไรมาฟื้นได้หมดนะแล้วก็ ลด damage ของฝ่ายตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ลด critical damage ของฝ่ายตรงข้าม สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ nerf ฝั่งตรงข้ามนะผมโอเคแล้วก็อ่าลดเอฟเฟกต์ฝั่งตรงข้ามนะผมแล้วก็ โจมตีหกร้อยแปดสิบห้านะผม อ่ะ skill นี้ก็เป็น skill ไม้ตายนะผมเก้าร้อยสิบสี่นะถ้ามีพลังความโกรธก็จะเพิ่มคูณเข้าไปอีกนะครับผมเรียกว่าโหดจะจัดเลยทีเดียว <laughs> เวลาความโกรธนี่ก็คืออ่ารอบตัวจะเป็นไฟลุกไง ก็อ่าไม่ถูกลด damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ไม่ถูกลด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเราสามารถเจอมันได้ใน map ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะแต่กูไม่ค่อยเจอมึงเลย <laughs> พูดง่ายๆเจอมึงน้อยมากเลยมีเลเวลแปดเท่านั้นนะผมอ่ะดูร่างไฮบริดของมันหน่อยนะผมมันสามารถเอาไปไฮบริดกับใครได้ มันสามารถเอาไปไฮบริดกับอ่า raptor ดำนะผมดาโก ไหน <laughs> ดาโกต้า raptor นะผมโอเคก็จะออกมาเป็นอ่าดาโกต้า ดาโกตานอปนะ <laughs> เออดาโกตานอปโอเคนี่แหละเป็นบิดแดงนะผมเรียกว่าอ่าที่หัวก็จะมีมีผม <laughs> มีผมไงมีขนขึ้นมานะผมเพราะว่าตัวมันไม่มีขนไงนี่เห็นไหมตัวมันเลี่ยมเลยก็จะกลายเป็นตัวมันที่มีขนนะผมชื่อนอปนั่นเองนะ <laughs> ดาโกตานอปนะครับผมโอเค ก็สวยโลนกันกันมา มาลุยกันดีฝ่านะผมสำหรับวันนี้นะว่าเราจะไปตีกระป๋องไหนดีนะเรียกว่าตัดสินใจไม่ถูกแล้วก็หากระป๋องไม่ถูกเลยทีเดียวในการที่เราจะเข้าไปตีนะอ่ะผมตีกระป๋องนี้ก็แล้วกันง่ายๆดีนะผมสนุกสนานไปเลยทีเดียว <laughs> โอ้ยอย่างนี้ก็พอฟัดพอเหวี่ยงโอเค เราจะเอาตัวที่แบบว่าใกล้ๆเคียงๆกับฝั่งนู้นไปเลยนะเพราะว่าเพื่อความสนุกสะใจนู้น <laughs> ต้องเรียกว่าเพื่อความสนุกสะใจผมจะเอาเป็น เอาใครไปดีเอากระดูกหนาๆหน่อยอ่าแล้วก็อ่าเล็บยาวอ่ามงเหน <laughs> อ่ะมาลุยกันดีฝ่านะผมไม่รู้จะแพ้ทางหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่าก็เลือกไปมั่วๆนะผมมาเจอกันที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งอีกแล้ว <laughs> เออมึงไม่คิดจะสู้กันที่อื่นเลยนอกจากสวนสาธารณะเหรอมาออกมา พี่แรดนะผม <laughs> มาเลยหนาต่อหนามาปะทะกันดูซิว่าใครจะเจ๋วแน่กว่ากันอ่าเราต้องเปิดโล่ไหมถ้าเปิดโล่นี่อุ้ยสร้างความเสียหายเหมือนกันนะถึงจะเปิดโล่ก็ตามนะผมกระดูกแตกไปแล้ว <laughs> มาถึงกระดูกแตกไปแล้วโอเคแต่เราไม่กลัวเราเปิดโล่นะผมแล้วก็ฟิตเกินให้มันรู้ว่าใครเจ๋วแจ้กว่ากัน <laughs> มันแน่ๆไม่ใช่เรานะผมโอเคโอ้ยโดน nerf โอ้ยโอ้โหโดนลดเกาะอีกโอ้โหบ้าที่สุดโดนทุกอย่างเลยตะโกนใส่อีกเจ็ดร้อยเลยนะผมโหดเกินไปนี่นะโหดเกินไปใช่ไหมโอเคกระดูกแตกเหมือนกัน <laughs> แต่ความเร็วมันไม่ลดเลยว่ะแล้วถ้าเกิดเราโดนปั้งนี่เราไปไหม มีสิทธิ์ไปได้เหมือนกันนะผมดังนั้นไม่ได้เลยฟาร์มขี้โกงต้องมา <laughs> ฟาร์มขี้โกงต้องมามองมันเซราท็อปนี่นะ ตายเรียบร้อย <laughs> บอกแล้วไงว่าฟาร์มขี้โกงของฉันต้องมาโดนล็อกตัวว่ะอย่างนี้เราเปลี่ยนตัวไม่ได้เดี๋ยวผมลืมไปเลยทีเดียวอย่างนี้มันจะตายไหมผมดูก่อน ไม่ตายไม่ตาย อาศัยอาศัยจังหวะโอเคโอ้ยเราไม่ได้ลดความเร็วมันว่ะโดนเลยนะผมเอื้อโดนลด damage อุ้ย เราก็ลดเหมือนกันตายไม่นะศูนย์ <laughs> ศูนย์เลยอะอะไรวะเนี่ยเอ่อมงดิมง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 มึนไปก่อนไม่งั้นเราแย่เอื้อโดนมันจิกไปทีนึงอุ้ยโดนลดเกาะ นี่นะลดเกาะฉันใช่ไหมนี่มึนไหมมึนไหมมึน <laughs> มันต้องติดมึนอยู่แล้วออกมา gorgonops ต้องเอาซะหน่อย ยังไม่โกรธนะผมแต่ว่าเราเร็วฝ่าแล้วฝั่งนู้นติดมึนนะผมเสร็จเราอย่างเงี้ยอ่าเราต้องลดต้อง nerf มันก่อนมา เล็งก่อนนะผมอ่าอุ้ยอันนี้เกือบตายเลยนะ อันนี้ยังไม่ตายนะผมอ่าลด damage มันก่อน nerf สถานะมันก่อน <laughs> nerf ก่อน nerf ก่อนกัดก็ให้นี่นะกระชากไปสองทีอือหืออุ้ยเราโดนไม่ตายตายไหมเนี่ย โอ้โหเกือบตายแปดร้อยดีนะลด damage มันนะผมตายซะเถอะอย่าอยู่เลยนี่ล็อกซ้ายล็อกขวาตบก็ให้ไม่ตายอ่ะโอ้โหมันมี dot ชิบหายแล้วเราตายแน่เออ <laughs> โดนมันจิกนะผมเรียบร้อยไปเลยปะโถเอ้ยความอ่ะผมลืมไปเลย <laughs> ต้องเลือกมาก่อนแล้วเปลี่ยนตัวปะโถเอ้ยลืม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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร skill ออกก่อนแกอื้อหือทำได้อย่างงี้เด้โดนลด damage นะผม อ่าเราฟิตศูนย์ไหมน่าจะศูนย์นะ <laughs> นี่นะศูนย์จริงๆด้วยโอเค แล้วก็อ่ามงมึนมงมึนเอาให้ตาย <laughs> เอาให้ตายด้วยแล้วเอาให้มึนด้วย โอ้โหโดนลดเกาะจัดๆทาเจปาร่านี่มันไม่ธรรมดา เรียบร้อยลงไปนอนกองนะผม อ่าก็จบไปด้วยดีแล้วนะครับผมสำหรับยกนี้นะโอเค ได้กล่องแล้วนะผมเต็ม อ่าก็เลยไม่ได้โชว์ พระเอกเลย <laughs> เรียกโชว์ไปแล้วแต่ว่ามันไม่ตายไงเรื่องของเรื่องมันเป็นแค่นี้นะผมอ่าเราสงสัยจะต้องต้องเอาอีกสักชุดหนึ่งว่ะมันไม่ได้ว่ะจิตใจมันล่ำร้อง <laughs> จิตใจมันล่ำร้องว่าจะต้องตีกันอ่าอันนี้สิบห้าถึงสิบเอ็ดเลยนะแข่งไหม หุยแข่งมากเลยนะ <laughs> แข่งมากเลยนะแต่ก็ไหวอยู่นะผมโอเคเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอา ต้องเลือกตัวที่มันแบบ ไม่ต้องเก่งมากก็ได้เชื่อดินะ พอสู้ได้ก็พอ <laughs> อ่าผมจะเอาอ่าเซราท็อปไปนะผมนี่ ความเท่มันต้องมีในจิตใจ <laughs> ความเท่มันต้องมีในจิตใจเฮ้ยมันมันไม่มีให้เราใช้พระเอกเลยอะมันบังคับนะผม ตายแล้วดูดิไม่มีเลย โอ้โหมันบังคับอะเล่นไม่ได้อันนี้ <laughs> เล่นไม่ได้อันนี้อันนี้อันนี้ เอ่อมามา อุ้ยไม่เท่าไหร่อ่ะเอาโถเชื่อดิสู้ได้อยู่แล้วเอาสักยกหนึ่งให้พระเอกได้โชว์นะผมไม่ได้ว่ะเราจิตใจมันร้อนรนเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะผมมาลุยกันดีฝ่านะผมมาขอแก้มือหน่อยในสวนสาธารณะอีกแล้ว <laughs> มาเลย เจอกัน defense สอง อ่าเอาแรดลงไปก่อนนะผมไม่รู้อะแต่ว่าเอาลงไปก่อน <laughs> อีลาสโมเทเรียนนะผมอุ้ยเจอจระเข้มันไม่ให้เราเปลี่ยนตัวด้วยผมลืมไปตายแล้วจระเข้ไม่ให้เปลี่ยนตัวเมื่อไม่ให้เปลี่ยนตัวเรามันมีกัดทะลุโล่ไหมไม่มีนะครับผมมีแต่กระดูกแตกอย่างเดียวงับ โดนงับก็ให้ เจ็บไหมกระดูกแตกไปแล้วนะผมโอเคฟิตขึ้น เลือดเยอะมาก <laughs> เลือดมึงเยอะมากอ่าไม่ตายดิไม่ตายดิไม่ตายต้องออกแล้วว่ะแรดอุ้ยโดนกัด critical ดีนะมีโล่นะผมโดนล็อกตัวนี่แน่ล็อกตัวใช่ไหมตาย <laughs> เรียกว่าถีบทีเดียวหงายท้องเลยทีเดียวโหดจะจัด อ่ะมาแล้วนะผมแล้วก็เออเราเปลี่ยนตัวไม่ได้ยังโดนล็อกตัวอยู่นะผมอันนี้มีอุ้ยกัดทะลุหมดเลยอะ ไม่ได้แล้วต้องเล่นงานมันมั่ง เจ็บจุก ฟิตมัน เอ้ยอย่าเพิ่งตายนะเฟ้ย <laughs> ให้พระเอกฉันได้โชว์ก่อนกระดูกแตกไปแล้วนะผมโดนมันตบไป เจ็บจุก เอ่อโดนมันตบไปมันมีท่าเคาน์เตอร์ใช่ไหมตะกี้เคาน์เตอร์ตบนี่มันเหลือท่าอะไรมั่งอะเหลือ dodge กับ critical นะผมชิบหายแล้วเราเปลี่ยนตัวออกไม่ได้นะผมมันจะต้องตายแล้ว <laughs> ไม่ได้ว่ะอุ้ยมัน dodge แล้วอือหือโหดมากเออตะโกนอือ รักษาระยะด้วยโอ้ย critical มาแล้วผมอือหือ นี่ห้าร้อยเกือบตาย <laughs> มันเกือบตายเอือเอ้ยผมไม่ตายอ่ะ เอาล็อกหายแล้วนะผมออกมาพระเอกของเรา <laughs> เรียกว่าลูกผีลูกคนจะจัดมันก่อนนะผมทำลายภายในโอ้ยห้าร้อยห้าสิบเลยทีเดียวไม่ตายต้องออกแล้วว่ะโมโหจัดนี่นะตบคืนเรียบร้อยเก้าร้อยสิบสี่นะผมโคตรเท่ <laughs> ชนะแล้วไฟ แดน อ่ะก็หนึ่งร้อยนะผมแจ๋วแจ่มสุดๆอ่ะพอดีฝ่ายนะสำหรับวันนี้นะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเอาไปทำไฮบริดได้เท่ๆเลยนะเรียกว่าตัวเจ๋งๆเลยทีเดียวอ่ะก็มาถึงนาทีที่ผมจะบอกแล้วนะผมว่าจะทำยังไงนะผม <laughs> ง่ายนิดเดียวเลยตัวเกมนี้ถ้าใครมือสนซะหน่อยนะก็จะรู้ทันทีนะผมว่าทำยังไงนะผมอ่ะ จะบอกแล้วนะครับผมก็คือเราไปตรงที่อ่าเลขเลเวลของเรานะคือของผมเลเวลสิบสองใช่ไหมผมจะกดที่เลเวลสิบสองนะเมื่อกดที่เลเวลสิบสองเสร็จแล้วอ่ะมันจะขึ้นหน้านี้อ่ามันจะขึ้นหน้านี้ก่อนนะผมจะพูดให้ฟังอ่าหน้าของรายละเอียดของตัวเรานะผมทั้งชื่อทั้งอ่าเลเวลทั้งการยิงทั้งไดโนเสาร์ที่เราเลือกเอาไว้นะผมเราก็ไปที่อ่ารูปเฟืองนะผมพอเรากดที่รูปเฟืองเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเราก็ดูมาอันที่สุดท้ายนะผมทางอ่าซ้ายมือของเรานะผมทางซ้ายมือที่มันเขียนว่า Real Map เนี่ยนะผมอ่ามันเขียนว่า on อยู่นะผมเราก็ปิดมันซะนะครับผม เรื่องมันมีเท่านี้นะผม ก็คือเราปิด จี พี เอส ข้างในนะผม อ่าปิด จี พี เอส ของเราเองนะครับผม ดังนั้นมันจะไปโผล่ที่สำนักงานใหญ่ของเกม Jurassic World เนี่ยแหละครับ <laughs> เมื่อมันมาโผล่ที่สำนักงานใหญ่ก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ามันเป็นเมืองหลวงแล้วก็กรุงใหญ่มากเลยนะผม เห็นไหม เสาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ทั้งไดโนเสาร์ทั้งบอสทั้งโอ้โห เรียกว่าจับกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียว เสาหมุนกันไม่หวัดไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าหมุนได้จริงหรือเปล่านะผม นี่ แทน <laughs> ทีนี้ก็อ่าทรัพยากรก็พร้อมแล้วนะ ก็อยู่ที่ว่าพวกคุณจะฟาร์มกันยังไงนะผม <laughs> อ่าบอกสูตรเรียบร้อยแล้วนะผมถือว่าไม่มีอะไรติดค้างกันนะอ่าโอเค ถามว่าไดโนเสาร์จับได้ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะผม บอยก็ตีได้นะผมนี่ไง แต่ว่ามันจะไม่เลื่อนนะ เพราะว่าเราเท่ากับเราปิด จี พี เอส ไปแล้วนะครับผมดังนั้นมันจะไม่ไม่เลื่อนไปไหน มันจะอยู่กับที่นะผมตีได้นะผม นี่ไงเห็นไหมตีได้นะผม จะบอกให้ไม่ใช่ตีไม่ได้นะผมอ่าเย็ด โอเค แล้วก็ไดโนเสาร์ก็จับได้นะผม เลือกเอาเลยว่าเราจะจับตัวไหนนะอาจจะจับให้ดูนะผม <laughs> แล้วก็ไม่เสี่ยงกับการที่เราจะแบบว่าไปลง mod โกง หรือว่าอ่าไปใช้แอปโกง เสี่ยงกับการโดนแบน ไอ ดี นะผม เพราะว่าฝ่าจะเล่นได้อ่าขึ้นมาเป็นเลเวลสิบ สิบเอ็ดนี่มันก็เป็นเรื่องยากนะสำหรับทุกคนนะ ผมเข้าใจนะเพราะผมเล่นอยู่นะผม <laughs> แต่ว่าด้วยเรามี เทคนิคนิดนึงแบบนี้นะผมเลยทำให้แบบว่าอ่าต่อให้เราไม่มีน้ำหอมก็ตามนะผม หรือว่าบ้านมีเสาน้อย ก็ทำให้เราแบบว่าเพลิดเพลินเจริญใจกับเกมนี้ได้นะผมอ่ะก็จะโหลดช้าหน่อยนะผมเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่ไงแผนที่ใหญ่นะผมแล้วก็เสาเสริมไดโนเสาร์แม่งเพียบเต็มไปหมด <laughs> อ่ะพอดีสานะสำหรับวันนี้นะ ผมจะจากไปด้วยหน้านี้เลย ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ และอย่าลืมอย่าพลาดเลย ฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคน ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม see you again ทุกคน แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ